เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่างูนั้นเป็นหนึ่งในสัตว์สายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุด ที่เพียงแค่ได้ยินก็ถึงกับทำให้บางคนขนลุกขนพองกันเลยทีเดียว แม้งูจะมีทั้งสายพันธุ์ที่มีพิษและไม่มีพิษ แต่ขึ้นชื่อว่างูก็ยังน่ากลัวอยู่ดี โดยเฉพาะเจ้างูทั้ง สิบ สายพันธุ์ต่อไปนี้ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอสรพิษเพชฌฆาต ด้วยพิษร้ายแรงที่สามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้เพียงไม่กี่นาที ซึ่งวันนี้ทางช่องของเราก็ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันกับ สิบ อันดับงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก จะประกอบไปด้วยอะไรนั้น มาชมกันเลยสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง งูสมิงทะเลปากเหลือง งูสมิงทะเลปากเหลืองนั้น นับได้ว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก โดยพิษของมันเพียงไม่กี่มิลลิลิตร ก็มีฤทธิ์มากพอที่จะสังหารมนุษย์ได้ถึง หนึ่งร้อย คนเลยทีเดียว และการกัดหนึ่งในสี่ครั้งก็มักจะมีพิษ อย่างไรก็ตาม พวกมันนั้นก็มีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเชื่องช้า โดยชาวประมงมักจะตกเป็นเหยื่อถูกกัดมากที่สุดเนื่องจากมักจะพบงูสายพันธุ์นี้ติดขึ้นมากับอวนหาปลาในมหาสมุทร พวกมันสามารถพบได้ทั่วน่านน้ำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตอนเหนือของออสเตรเลีย สำหรับพิษของมันนั้นมีความร้ายแรงแตกต่างกันขึ้นกับชนิดของมัน โดยงูสมิงทะเลปากเหลืองนั้นนับเป็นงูทะเลที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก อันดับที่สอง งูไทปันโพ้นทะเล งูไทปันโพ้นทะเลมีถิ่นกำเนิดจากประเทศออสเตรเลีย ลำตัวมีสีแทนดำ โดยงูไทปันโพ้นทะเลนี้ได้ถูกจัดให้เป็นเพชฌฆาตที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดางูที่อยู่บนบก โดยพิษที่ปล่อยออกมาจากการกัดเพียงหนึ่งครั้งมีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม ซึ่งมากพอที่จะฆ่าชีวิตได้ถึง หนึ่งร้อย คน หรือประชากรหนูถึง สองแสนห้าหมื่น ตัวเลยทีเดียว อันดับที่สาม งูสีน้ำตาลตะวันออก งูสีน้ำตาลตะวันออก หนึ่งในงูพิษร้ายแรงติดอันดับโลก สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว ปราดเปรียว มีนิสัยดุร้าย และมักจะชอบไล่ตามเหยื่อ และมีการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า แม้แต่งูสีน้ำตาลตะวันออกที่มีอายุน้อยก็สามารถฆ่าคนได้ พิษของมันมีผลต่อระบบประสาท และมีผลต่อการแข็งตัวของโลหิต พบได้มากในย่านที่อยู่อาศัยของออสเตรเลีย อันดับที่สี่ งูทับสมิงคลา งูทับสมิงคลา หรืองูมาลายัน เป็นสายพันธุ์สังหารที่พบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้ที่ถูกงูสมิงคลากัดมีโอกาสเสียชีวิตได้ถึง ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะได้รับเซรุ่มแก้พิษแล้วก็ตาม งูทับทิงสมิงคลา เป็นงูล่างู กินงูชนิดอื่นเป็นอาหาร โดยมักจะออกหากินในเวลากลางคืน และจะดูร้ายมากขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืด อย่างไรก็ตาม งูทับสมิงคลาค่อนข้างขี้อาย และพยายามหลบซ่อนตัวเองมากกว่าออกมาจู่โจมเหยื่อ พิษของงูทับสมิงคลาเป็นชนิดที่ส่งผลต่อระบบประสาท และมีความร้ายแรงกว่างูพิษของงูเห่าถึง สิบหก เท่าเลยทีเดียว อันดับที่ห้า งูไทปัน งูไทปันสามารถพบได้ในออสเตรเลีย พิษของมันร้ายแรงพอจะสังหารหนูตะเภาได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว โดยพิษจะเข้าไปบล็อกหลอดเลือดแดง หรือเส้นเลือดของเหยื่อ ทั้งนี้มีรายงานว่าก่อนจะมีการผลิตเซรุ่มแก้พิษชนิดนี้ไม่มีเหยื่อรายใดที่ถูกงูไทปันกัดแล้วมีชีวิตรอดได้ โดยผู้ที่ถูกกัดสามารถเสียชีวิตได้ภายในหนึ่งชั่วโมง อันดับที่หก งูแบล็กแมมบ้า งูแบล็กแมมบ้าเป็นชื่อของอสรพิษซึ่งเป็นที่หวาดกลัวมากที่สุดในแอฟริกา งูแบล็กแมมบ้ามีลำตัวยาวเฉลี่ย สองถึงสาม เมตร และบางครั้งอาจเติบโตได้ถึง สี่ถึงห้า เมตรเลยทีเดียว มันเป็นงูที่เลื้อยได้เร็วที่สุดในโลกด้วยความเร็วเฉลี่ย สี่ถึงห้า เมตรต่อวินาที ความน่าหวาดกลัวของมันนอกจากพิษที่ร้ายแรงติดอันดับโลกแล้ว ยังเป็นเพราะงูแบล็กแมมบ้ามีการโจมตีได้มากถึง สิบสอง ครั้ง พิษของมันจากการกัดเพียงครั้งเดียว สามารถดับลมหายใจของผู้ใหญ่ได้ด้วยพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทที่ออกฤทธิ์เร็วมาก ในการกัดแต่ละครั้งอาจปล่อยพิษออกมาถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมโดยเฉลี่ย หรืออาจจะมากถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม อันดับที่เจ็ด งูเสือ งูเสือเป็นงูที่มักพบได้ในทางตอนใต้ของออสเตรเลีย รวมถึงหมู่เกาะชายทะเล แม้ว่าสีสันของงูเสือนั้นค่อนข้างจะสวยงาม แต่พิษของมันนั้นคงทำให้เราอยากจะรีบห่างออกไปไกลๆ เพราะพิษของงูเสือสามารถทำให้ผู้ที่ถูกกัดเสียชีวิตได้ภายใน สามสิบ นาที แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน หกถึงยี่สิบห้า ชั่วโมง ก็ตามความร้ายแรงของพิษงูทำให้ก่อนมีการพัฒนาเซรุ่ม เหยื่อที่ถูกงูเสือกัดมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันดับที่แปด งูเห่าฟิลิปปินส์ งูเห่าฟิลิปปินส์มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดางูเห่าด้วยกัน พบเห็นได้ทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ ด้วยพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทนี้ จะส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ การทำงานของระบบทางเดินหายใจ และเป็นพิษต่อระบบประสาท เหยื่อที่ถูกงูเห่าฟิลิปปินส์กัด อาจจะประสบภาวะระบบหายใจเป็นอัมพาต และเสียชีวิตได้ภายใน สามสิบ นาที อันดับที่ เก้า งูไวเปอร์ งูไวเปอร์เป็นงูพิษที่พบได้ทุกพื้นที่ทั่วโลก เว้นแต่ที่แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย ไอซ์แลนด์ มาดากัสการ์ และฮาวาย บรรดางูไวเปอร์นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และออกหากินในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาหลังฝนตก พวกมันเลื้อยได้อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของงูไวเปอร์นั่นก็คือ พิษที่สามารถก่อให้เกิดอาการต่างๆ โดยเริ่มจากการปวดบริเวณที่ถูกกัด ตามมาด้วยอาการบวมในทันที มักจะพบว่าเหยื่อมีเลือดออก โดยเฉพาะจากเหงื่อ ความดันโลหิตลดลง และอัตราการเต้นของหัวใจไม่ทำงาน ซึ่งนำไปสู่ความตายในที่สุด อันดับที่ สิบ งูเดธแอดเดอร์ งูเดธแอดเดอร์ พบได้ในออสเตรเลียและนิวกินี มีลักษณะคล้ายงูไวเปอร์ ด้วยลักษณะร่างกายสั้นป้อมและมีหัวสามเหลี่ยม มีเกล็ดขนาดเล็ก มันเป็นงูที่ล่างูด้วยกันเอง ในการกัดแต่ละครั้งงูเดธแอดเดอร์จะปล่อยพิษออกมาถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งประกอบไปด้วยพิษร้ายแรง งูเดธแอดเดอร์นั้นเป็นที่น่าสะพรึงกลัวมาก เพราะพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทจะทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับร่างกายได้ และอาจจะเสียชีวิตภายใน หก ชั่วโมง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันที เนื่องจากระบบการหายใจล้มเหลว โดยเหยื่อจะแสดงอาการจากพิษงูหลังจากถูกกัดภายใน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ชั่วโมง ทั้งนี้งูเดธแอดเดอร์ นับว่าเป็นงูที่มีความเร็วในการฉกสูงที่สุดในโลก โดยสามารถฉกครั้งที่สองได้ในเวลาเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสาม วินาที เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับ สิบ อันดับงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลก หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเจอกันคลิปต่อไป